สัปดาห์ที่แล้วเกิดอะไรขึ้นกับตลาดหุ้นทั่วโลกบ้าง เดี๋ยวนิกกี้จะมาสรุปให้ฟัง อยากรู้ตามมานะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Weekly Market Wrap Up นะคะ by Beauty Investor ค่ะ รายการที่จะมาสรุปภาพรวมตลาดหุ้นในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างค่ะ แบบกระชับรวดเร็วและที่สำคัญรู้เรื่องค่ะ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลย เอาละค่ะในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ขอเริ่มต้นกันด้วยที่ตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกานะคะ อย่าง S and P ห้าร้อย ค่ะ ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ ศูนย์จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตามด้วย NASDAQ นะคะทำผลงานได้ดีนะ ปรับตัวเพิ่มขึ้นไป หนึ่งจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ และดาวโจนส์นะคะ ติดลบไป หนึ่งจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยสรุปนะคะ ปัจจัยที่ทำให้ตัว S and P ห้าร้อย แล้วก็ NASDAQ นะคะ ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเนี่ย ได้รับปัจจัยสนับสนุนนะคะ มาจากการรายงานผลประกอบการในกลุ่มค้าปลีกที่ออกมาค่อนข้างดีนะคะ รวมไปถึงภาคการผลิตของเฟดฟิลาเดลเฟียด้วยนะคะ ก็ออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดนะคะ รวมไปถึงการเจรจาระหว่างสหรัฐแล้วก็จีนนะคะ ที่ออกมาแล้วเนี่ยมีความราบรื่นนั่นเองค่ะ โดยทั้งสองฝ่ายก็ยืนยันว่าจะร่วมมือกันสร้างสันติภาพแล้วก็พัฒนาความก้าวหน้าค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ยังคงกังวลเกี่ยวกับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐอเมริกานะคะ เพราะว่าในรอบที่ผ่านมาเนี่ยอัตราเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นไปค่อนข้างเยอะทีเดียวค่ะเอาละค่ะ มาต่อนะคะ ฟากฝั่งตลาดหุ้นยุโรปอย่างสต็อกห้าสิบกันบ้างนะคะ ปรับตัวลดลงไปเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ ลบไป ศูนย์จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ เริ่มต้นจากช่วงต้นสัปดาห์เลยนะคะ ได้ข่าวดีจากการที่ประกาศผลประกอบการในไตรมาสที่สามเนี่ยออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะ ในช่วงท้ายสัปดาห์เนี่ยก็ได้รับแรงกดดันนะคะ จากการสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ที่กลับมาแพร่ระบาดอีกครั้งนะคะ แล้วก็มีข่าวแว่วๆว่าออสเตรียแล้วก็เยอรมันเนี่ยจะนำมาตรการล็อกดาวน์กลับมาใช้อีกครั้งค่ะ ทางด้านตลาดหุ้นญี่ปุ่นกันบ้างนะคะ อย่างนิกเกอิ สองสองห้า นะคะ ปิดปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ ศูนย์จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยได้รับปัจจัยบวกเนี่ยจากทิศทางค่าเงินเยนที่อ่อนค่าค่ะ แล้วก็ข่าวที่รัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยจะออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจขนาดใหญ่นะคะ วงเงินกว่า ห้าสิบห้า ล้านเยนนะคะ ซึ่งสูงกว่าที่ตลาดคาดการณ์นั่นเองค่ะ รวมถึงแนวโน้มผลประกอบการที่ออกมาดีด้วยนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยญี่ปุ่นก็ยังคงมีปัญหานะคะในเรื่องของ supply disruption นะคะ แล้วก็การขาดแคลนชิปโดยเฉพาะอุตสาหกรรมของยานยนต์นั่นเองค่ะมาอีกหนึ่งตลาดหุ้นที่สำคัญอย่างตลาดหุ้นจีนบ้างนะคะ อย่าง China เอ ห้าสิบ นะคะ ปิดปรับตัวขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ห่างเซ็งเนี่ยปิดลบไปค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะ ลบ หนึ่ง จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ หลักๆนะคะมาจากสถานการณ์การเจรจาระหว่างสหรัฐและก็จีนนะคะออกมาค่อนข้างราบรื่นนะคะแต่ว่าก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะว่ารัฐบาลจีนเนี่ยจะใช้กฎหมายคุมเข้มบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่เพื่อป้องกันการผูกขาดของตลาดหรือเปล่านะคะนอกจากนี้ค่ะผลประกอบการที่ออกมานะคะก็ค่อนข้างที่จะต่ำกว่าที่ตลาดคาดด้วยนะคะของจีนอีกหนึ่งประเด็นที่พลาดไม่ได้ค่ะก็คืออาลีบาบานะคะได้ให้ไกด์นั้นการเติบโตของรายได้ในปีหน้านะคะคาดว่าจะเติบโตที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะก็ต่ำกว่าที่ตลาดคาดเอาไว้ที่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นปัจจัยทำให้ฮั่งเส็งเนี่ยปิดปรับตัวลงไปนั่นเองค่ะสำหรับตลาดหุ้นอินเดียนะคะอย่างเซนเซ็กค่ะปิดปรับตัวลดลงไปค่อนข้างเยอะนะคะลบ หนึ่งจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะหลักๆเนี่ยมาจากความกังวลของอัตราเงินเฟ้อที่เร่งตัวขึ้นมาค่ะส่วน เซ็ต Index บ้านเรานะคะทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะคะบวกไป ศูนย์จุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะเพิ่มขึ้นส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากการประกาศผลประกอบการออกมาค่อนข้างดีกว่าที่ตลาดคาดนะคะรวมถึงค่าเงินบาทที่อยู่ในทิศทางที่แข็งค่าด้วยค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยตลาดหุ้นไทยนะคะก็ได้รับแรงกดดันจากราคาน้ำมันที่ปรับตัวลดลงนะคะแล้วก็ต้องติดตามด้วยว่าฟันฟลอเนี่ยจะมีทิศทางแบบไหนอย่างไรค่ะสำหรับราคาทองคำกันบ้างนะคะปิดปรับตัวลดลงไป หนึ่งจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะหลักๆเนี่ยมาจากค่าเงินดอลลาร์นะคะที่แข็งค่าขึ้นค่ะแล้วก็ความกังวลว่าเฟดเนี่ยจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายเร็วกว่าที่ตลาดคาดสำหรับตลาดสุดท้ายนะคะอย่างตลาดน้ำมันนะคะปิดปรับตัวลงไปค่อนข้างแรงทีเดียวค่ะลบ หกจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะหลักๆก็เกิดจากการที่สหรัฐอเมริกานะคะต้องการให้ประเทศอื่นๆนะคะอย่างจีนแล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยนำน้ำมันสำรองของตัวเองออกมาใช้นะคะรวมไปถึงความกังวลว่าดีมานในยุโรปเนี่ยจะลดลงด้วยค่ะจากการกลับมาแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อีกครั้งสำหรับปัจจัยที่ต้องติดตามในสัปดาห์หน้านะคะอย่างวันจันทร์นะคะเริ่มที่การประชุมของธนาคารกลางจีนนะคะอย่าง พี บี โอ ซี ค่ะคาดว่าจะยังคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะคะเอาไว้ที่ สามจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะตามมาด้วยนะคะ Existing Home Sale ของสหรัฐอเมริกานะคะในเดือนตุลาคมค่ะและก็ในวันพุธนะคะก็จะมีการประกาศ จี ดี พี ในไตรมาสที่สามประกาศครั้งที่สองนะของสหรัฐอเมริกาค่ะคาดว่าจะเติบโตที่ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะถัดมาค่ะก็จะเป็นการรายงานการประชุมของ FOMC นะคะถัดมาอีกนะคะก็จะเป็นการประกาศ จี ดี พี ในไตรมาสที่สามนะคะแบบ คิว โอ คิว เหมือนกันค่ะของเยอรมนีนะคะและก็สุดท้ายค่ะต้องรับฟังนิดนึงนะคะเกี่ยวกับสุนทรพจน์นะคะของคุณคริสติน่าลากาดค่ะว่ามีมุมมองต่อเศรษฐกิจของยุโรปแบบไหนอย่างไรค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับรายการ Weekly Market Wrap Up นะคะ by Beauty Investor นะคะอย่างไรก็ตามค่ะในสัปดาห์นี้นะทุกคนยังคงต้องจับตามองกันให้ดีนะคะเกี่ยวกับเรื่องของ Debt Ceiling ของสหรัฐอเมริกานะคะว่าจะไปต่อไหมค่ะ รวมถึงประธานเฟดด้วยนะคะว่าจะยังคงเป็นคุณเจอโรมพาวเวลหรือเปล่านะคะ แต่ที่แน่ๆค่ะ โซชาไม่ได้ไปต่อนะทุกคนเอาละค่ะอาทิตย์นี้นะคะยังไม่จบค่ะ เราจะมีคลิปแบบพิเศษนะคะ เกี่ยวกับ Outlook ของ BlackRock นะคะ มาให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ แต่ที่สำคัญคือใน YouTube เท่านั้นนะคะ เน้นย้ำนะคะว่าใน YouTube เท่านั้นค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดนะคะคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมค่ะ ไปกด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งติ้งหน่องเอาไว้ให้ด้วยนะคะเอาละค่ะวันนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดชอบคลิปดีๆแบบนี้อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้นิกกี้แล้วก็ทีมงานด้วยค่ะ วันนี้นิกกี้ขอตัวลาไปแล้วนะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ